ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนคุณครูนกนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนหน่วยที่สนุกสนุกกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วันสำคัญประเพณีไทยก็คือวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้ความเป็นมาและความสำคัญของประเพณีลอยกระทงกันนะคะ วันลอยกระทงตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ส่วนใหญ่แล้วจะตรงกับเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ วันลอยกระทงนะคะ เป็นวันสำคัญทางประเพณีของไทยค่ะ เป็นการนำกระทงไปลอยน้ำเพื่อขอขมาพระแม่คงคา แสดงความสำนึกบุญคุณของแม่น้ำที่เราใช้ดื่มใช้อาบ ตลอดจนเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาที่เราได้นำสิ่งปฏิกูลลงไปในน้ำด้วยค่ะ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าวันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ วันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในวันลอยกระทงนะคะ กิจกรรมที่ทำในวันลอยกระทงนะคะ คือการประดิษฐ์กระทงไปลอยในแม่น้ำ และการปล่อยโคมลอยนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดกิจกรรมประกวดต่างๆ เช่น ประกวดกระทง หรือว่าประกวดนางนพมาศค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูการรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำค่ะ กระทงที่เด็กๆควรจะนำไปลอยควรเป็นกระทงที่ทำมาจากธรรมชาตินะ เช่น กระทงใบตอง ต้นกล้วย ดอกไม้ หรือกระทงขนมปัง ที่ย่อยสลายได้ง่าย และสามารถเป็นอาหารปลาได้อีกด้วยค่ะ แต่จะมีกระทงบางประเภทที่ไม่ได้รักษาสิ่งแวดล้อม เช่น กระทงที่ทำจากโฟม จะมีการย่อยสลายได้ค่อนข้างนานค่ะ และยากมาก จึงไม่นิยมนำมาลอยกระทง ต่อไปก็จะเป็นการทำความสะอาดตามแม่น้ำลำคลองนะคะ เช่น การขุดลอกคลองและเก็บขยะรอบๆแม่น้ำนั่นเองค่ะ และเด็กๆไม่ควรทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะคะ ให้แม่น้ำเน่าเหม็น เพราะถ้าเราไม่มีน้ำกินน้ำใช้ เราจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะเด็กๆ วันลอยกระทงปีนี้เด็กๆอย่าลืมออกไปลอยกระทงกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันลอยกระทงแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็มีกิจกรรมท้ายบทเรียนมาให้เด็กๆได้ทำ คือวันที่เด็กๆไปลอยกระทงให้เด็กๆถ่ายรูปกับกระทงของตนเอง ส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย